อาหารหมาแมวแบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่ชนิด คลิปนี้มีคำตอบ พี่หมอการฝากกดติดตามกดหัวใจและกดแชร์ไว้เลยนะคะ อาหารหมาแมวแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 ชนิดหลักๆ ดังนี้นะคะ 1. อาหารกระป๋อง 2. อาหารแห้ง และ 3 อาหารทำเอง อาหารชนิดที่ 1 คืออาหารกระป๋อง เป็นอาหารที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะคะ และถือเป็นชนิดอาหารที่ให้คุณค่าทางสารอาหารครบถ้วน ด้วยความที่เป็นชนิดอาหารที่มีความนิยมเป็นอย่างมากนะคะ และมีหลากหลายยี่ห้อ ดังนั้นแต่ละยี่ห้อก็นำเสนอจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไป เช่น บางยี่ห้อก็อาจจะมีการเสริมวิตามินเข้าไป บางยี่ห้อก็อาจจะมีการเติมส่วนประกอบที่ทำให้เป็นจุดขายของแต่ละยี่ห้อนั้นๆ ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของน้องหมาน้องแมวแล้วนะคะว่าเราต้องการจะเลือกซื้ออาหารกระป๋องที่มีจุดเด่นหรือจุดขายแบบใดให้กับลูกๆของเราสำหรับข้อดีของอาหารกระป๋องนะคะ ก็คือมีความน่ากินสูงน้องหมาน้องแมวยอมรับได้ง่าย แต่พี่หมอมีทิปมาฝากนะคะ นั่นก็คือถ้าหากว่าอาหารกระป๋องนั้นมีการเปิดกระป๋องแล้ว แนะนำว่าให้เอาอาหารออกจากกระป๋องและไปเก็บไว้ในถุงหรือทัพเปอร์แวร์ในทันทีนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นถ้าหากเราปล่อยให้อาหารกระป๋องยังอยู่ในกระป๋องอยู่ จะทำให้เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันส่งผลให้กระป๋องนั้นเกิดสนิมได้ ซึ่งมันจะทำให้เกิดการปนเปื้อนลงไปในอาหารได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราค่อยนำอาหารที่แบ่งใส่ถุงหรือทัพเปอร์แวร์แล้วนั้นไปเก็บไว้ในตู้เย็นอีกทีเพื่อให้คงความน่ากินอยู่ ส่วนข้อเสียของอาหารกระป๋องนะคะ นั่นก็คือถ้าหากว่าปล่อยทิ้งไว้น้ำในอาหารจะมีการระเหยออก ก็ทำให้ความน่ากินนั้นมันลดลง รวมถึงราคาแพงนะคะ ก็ไม่เหมาะกับการนำไปใช้เลี้ยงน้องหมาน้องแมวที่มีจำนวนมากๆ อาหารชนิดที่ 2 คืออาหารแห้งนะคะ ก็ยังถือว่าเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วนพอๆกันกับอาหารแบบกระป๋อง แต่ด้วยความที่อาหารชนิดนี้นะคะ มีน้ำเป็นส่วนประกอบเพียงแค่ 10% ทำให้อาหารแห้งมีจุดเด่นคือสามารถเก็บไว้ได้นาน สามารถซื้อเก็บไว้ในจำนวนมากๆได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญอาหารแห้งนี้จะราคาค่อนข้างถูก เหมาะกับผู้เลี้ยงน้องหมาน้องแมวที่มีจำนวนหลายตัว และอาหารแห้งนะคะ ก็ยังมีประโยชน์กับสุขภาพของฟันนะคะ ก็คือในขณะที่น้องหมาน้องแมวเคี้ยวอาหารแห้ง มันก็จะช่วยลดการสะสมของพวกคราบหินปูนได้ด้วย ส่วนข้อเสียนะคะก็คือความน่ากินน้อย และสุนัขอาจจะเบื่อได้ง่ายด้วย อาหารชนิดสุดท้ายคืออาหารทำเอง ผู้เลี้ยงหลายๆคนนะคะ มีความเชื่อว่าการทำอาหารให้น้องหมาน้องแมวเองเนี่ยจะทำให้สัตว์เลี้ยงเติบโตได้มากกว่า ซึ่งพี่หมอต้องบอกว่าถือว่าเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องมากนักนะคะ เพราะว่าความไม่สม่ำเสมอในการปรุงอาหารในแต่ละครั้งน่ะมันไม่เท่ากัน เว้นแต่เพื่อนๆสามารถทำอาหารตามสูตรแบบเป๊ะๆและมีเวลามากพอในการทำอาหารสูตรนั้นๆในแต่ละมื้อให้กับสัตว์เลี้ยง ทั้งหมดที่เล่ามาคือชนิดของอาหารสัตว์เลี้ยงที่พี่หมอนำมาฝาก